ละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ที่สภาผู้แทนราษฎรเขาเรียกว่ารัฐสภาแล้วแหละนะคะ
ครับ พร้อมแล้วใช่ไหมก็สภาผู้แทนราษฎรแล้วครับแต่วันนี้เป็นการประชุมสองสภาร่วมเขาเรียกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ รัฐสภา
รัฐสภาประชุมกันนะครับเดี๋ยวมีรายงานสดล่าสุดมาจากคุณบุษยาอุ้ยเจริญนะครับเชิญครับ
ค่ะคุณกำภูและคุณรัชนีคะในที่สุดคุณพิธาไม่ได้ไปต่อค่ะเพราะว่าที่ประชุมร่วมรัฐสภาเพิ่งมีมติออกมาเมื่อสักครู่ค่ะบอกว่าไม่สามารถเสนอญัตติชื่อคุณพิธาซ้ำในสมัยประชุมนี้ได้ค่ะไปฟังเสียงบรรยากาศในที่ประชุมกันเลยค่ะ
จำนวนผู้ลงมติทั้งหมด 715 ท่าน เห็นด้วย 394 ครับ กับที่ประชุมนี้มีมติเกินกึ่งหนึ่งนะครับ เห็นว่าการใช้มติตามข้อ 41 ดำเนินการใช้ได้ ก็คือไม่สามารถ จะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ ในสมัยประชุมนี้นะครับ
ค่ะเป็นการขานมตินะคะหลังจากนั้นนายวันมูหะมัด นอร์มะทาก็ได้สั่งปิดประชุมค่ะย้อนกลับไปดูนิดนึงค่ะก่อนที่จะมีมติในเรื่องนี้นะคะที่ประชุมใช้เวลาเกือบ8ชั่วโมงค่ะในการอภิปรายกันนะคะว่าการที่นายสุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นขัดกับข้อบังคับข้อที่41หรือไม่นะคะคือเป็นการเสนอญัตติซ้ำหรือเปล่าก่อนที่จะมีมติออกมาดังกล่าวนะคะด้วยมติ395 ต่อ 312 งดออกเสียง 8 เสียงไม่ลงคะแนน 1 เสียงนะคะก็เป็นการปิดทางในการเสนอชื่อนายพิธาชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซ้ำในสมัยประชุมนี้ค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะสสจากพรรครัฐบาลเดิมมองว่าเป็นการเสนอญัตติซ้ำขณะที่สสจากพรรคที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลก็ยืนยันนะคะว่าการเสนอชื่อคุณพิธานั้นไม่ขัดกับข้อบังคับที่ 41 เพราะการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการปฏิบัติตามมาตรา 159 และมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญค่ะดังนั้นจะเสนอรายชื่อบุคคลดังกล่าวจำนวนกี่ครั้งก็ได้แต่ต้องเป็นบุคคลที่กกต.หรือว่ารัฐธรรมนูญนั้นให้การรับรองเอาไว้จนกว่าจะมีการสรรหานายกรัฐมนตรีได้ส่วนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนอกบัญชีถึงจะเสนอ มองว่าเป็นญัตตินะคะไปฟังเสียงของแต่ละฝ่ายกันเลยค่ะ
ความเข้าใจว่าวุฒิสภาก็ทำหน้าที่เมื่อจะพิจารณาให้ความเห็นชอบ ตามที่สภาผู้แทนราษฎรเสนอมาในห้องประชุมแห่งนี้ ถ้าจะเปลี่ยนบุคคล ก็ต้องไม่สามารถเสนอซ้ำได้แต่ถ้าซ้ำจะต้องเข้าข้อ 41 คือเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วตามที่ผมยกตัวอย่างนะครับผมกราบเรียนยืนยันแล้วก็มีความเห็นสอดคล้องกับอาจารย์หลายท่านนะครับเพียงแต่เรามองคนละมุมว่า เมื่อ ท่านเดินต่อไป ไม่ว่าจะเปลี่ยน ท่านว่าที่นายกคนใหม่ที่ยังเหลืออยู่ในบัญชีไปจนครบ จะเปลี่ยนสูตรอย่างไรเนี่ยถือว่ามีการเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป
ในมาตรา 272 ผมขอเชิญท่านสมาชิกผ่านท่านประธานสภาลองเข้าไปดูเลยฮะไม่มีเนื้อหาส่วนไหนที่ระบุว่ารัฐธรรมนูญมีความมุ่งหมายที่ห้ามเสนอชื่อเดิมซ้ำ ในการให้รัฐสภาเห็นไม่ได้มีการห้าม เสนอชื่อเดิมซ้ำในการให้รัฐสภาเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี และถ้ารัฐธรรมนูญมีความมุ่งหมายเช่นนั้น รัฐธรรมนูญก็ควรจะต้องเขียนห้ามไปเลยอย่างเช่นกรณีของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ดีผู้ตรวจการแผ่นดินก็ดีกกต.หรือปปช.ก็ดีตามที่เพื่อนสมาชิกบางท่านได้อภิปรายไปแล้ว
ไปดูบรรยากาศในห้องประชุมนะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวของนายพิธานะคะนายพิธาก่อนหน้านี้เดินออกไปจากห้องประชุมแล้วก็เดินกลับเข้ามาค่ะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งออกมานะคะแล้วก็เดินไปพูดคุยกับสสของพรรคก้าวไกลค่ะแล้วมีการจับมือสวมกอดให้กำลังใจกันนะคะขณะที่สสพรรคก้าวไกลบางคนนั้นถึงกับน้ำตาไหลทีเดียวค่ะซึ่งในส่วนของนายพิธานั้นก็ยังยิ้มได้แล้วก็ชูนิ้วโป้งโชว์ให้กับสื่อมวลชนด้วยก่อนหน้านี้นะคะและเมื่อกลับมานั่งในที่ของตัวเองก่อนที่จะเดินออกไปนั้นก็มีสสต่างพรรคค่ะรวมทั้งนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เดินมาพร้อมกับนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนะคะจับมือให้กำลังใจคุณพิธาค่ะแล้วก็คุณพิธานั้นออกจากห้องประชุมไปเมื่อเวลาประมาณ
151 ว่า
14:21 น.นะคะก่อนออกไปนั้นได้กล่าวอำลาประธานสภาแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกรัฐสภาค่ะบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ฝากดูแลประชาชนด้วยค่ะบอกว่าจนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะไปฟังเสียงคุณพิธากันนิดนึงค่ะ
ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่ แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับและถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ครับ ขอบคุณคุณ
ประท้วงท่านประธานครับ
ค่ะและขณะนี้ก็ปิดประชุมไปแล้วนะคะประธานยังไม่ได้นัดนะคะว่าจะมีการประชุมครั้งต่อไปสำหรับการประชุมรัฐสภาเมื่อไหร่นะคะต้องรอท่านประธานนัดอีกทีหนึ่งค่ะอย่างไรก็ตามค่ะสื่อก็ยังจับจ้องจับตารอคุณพิธาค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้บอกว่าจะลงมาแถลงข่าวแต่ว่าตอนนี้นั้นบอกว่าไม่มีการแถลงข่าวแล้วค่ะคุณกำภูคุณรัชนีคะ